เอาไปนี่ เปิดให้
ขอบคุณนะครับพี่สาว พี่สาวครับ เราคบกัน เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
งั้นไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ
เยี่ยมไปเลยนาย ท้าเรื่องจีบสาวไม่เคยแพ้เลย มื้อนี้ฉันต้องเป็นคนเลี้ยงอีกแล้วเหรอ
ไอ้คนหลอกลวง คอยดูเถอะว่าฉันจะเอาคืนแกยังไง
นายมองอะไรของนายเนี่ย
แค่แมวหลงทางอะ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เลิกแกล้งเป็นคนดีสักทีเถอะ
อะไรนะ
หยุดแกล้งกันได้ละ สนุกมากไหมที่แกล้งฉันอะ
เมื่อกี้เป็นแค่วอร์ม แต่ตอนเนี้ย
นี่คุณเป็นคนแบบนี้เหรอ
แบบไหนเหรอ ใช่สเปคคุณไหมล่ะ?